สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถามคำตอบคำค่ะ รายการน้องใหม่แกะกล่องของสถานี
ใช่
เอเอสทีวี ของเรานะคะ โดยในวันนี้มีคุณแอนจินดารัตน์เจริญชัยชนะและนุกรองทองเศรษฐสุดรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะ หลายคนอาจจะตั้งคำถามแล้ว พอยังไม่ได้เริ่มรายการเนี่ยถามแล้วถามคำตอบคำเอ๊ะรายการอะไรเนาะ
ค่ะ แค่นี้ก็เกิดคำถามแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
เราถึงได้บอกว่าต้องดูรายการนี้ เพราะรายการนี้เนี่ยจะไปหาทุกๆคำตอบในทุกๆคำถามที่คุณสงสัย
อ่า ก็คือถ้าคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยอะไร
อืม ค่ะ
สุขภาพสังคมการเมืองนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเถ้าแก่นะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ รายการนี้
ไม่ไม่ไม่รายการนี้เป็นของเรา
ค่ะ เอาเป็นของเราเลยเหรอ
เป็นของเราสองคนอุ้ยหรือเปล่า
<laughs> ถามเขาหรือยังอ่ะ
เออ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 ต้องไปถาม
<laughs> ก็คือ ใช่ไหม
รายการนี้ของใคร
อ่า
เริ่มคำถามแรก
ก็คือเป็นรายการที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้มีส่วนร่วมบ้าง
ค่ะ
อึดอัดใจอะไรคับข้องใจอะไรเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมเรื่องส่วนตัวพิธีกร
อืม
เรื่องส่วนตัวนักการเมือง
เออ
อยากจะรู้อะ
ค่ะ
เป็นเรื่องบอกเล่าเป็นเรื่องนินทาเป็นเรื่องสุขภาพที่คนเขาบอกมาไม่รู้จะเชื่อจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
มีคำตอบหมดเลยเนาะ
มีคำตอบเราจะพยายามไปหาคำตอบมาให้
อ่า ค่ะ
แล้วคุณจะฝากคำถามไม่ว่าจะถึงใครก็ตาม
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรก็ตามนะคะ เราจะไปหาคำตอบมาให้ อย่างที่พี่แอนบอกไป
ค่ะ
ซึ่งวิธีช่องทางในการติดต่อกับเราเนี่ยง่ายนิดเดียวค่ะ สะดวกทาง Facebook ก็ได้
อ่า
สะดวกทางอีเมลก็ได้ หรือว่าจะเป็นจดหมาย เขียนจดหมายมาที่สถานี เอเอสทีวี ของเราก็ได้ที่อาคารบ้านเจ้าพระยานะคะ
ใช่ ค่ะ
หรือว่าเข้าไปติดตามข่าวสารได้ใน Facebook Fanpage ของเรามีแล้ว ถามคำตอบคำค่ะ
อีเมลเช่นเดียวกันใช่ไหมนุกค่ะอีเมลก็ถามคำตอบคำ
ใช่ค่ะ อีเมลเหมือนกัน
@gmail.com นะคะ
ค่ะ
ก็ส่งคำถามข้อข้องใจอะไรต่างๆ มาได้ที่รายการ
อืม
รายการเราจะเป็นรายการแบบเร่งด่วนนะ มีเวลาน้อย
ใช่ค่ะ
เราจะไปถามเลย ถามคนที่เกี่ยวข้อง คนที่ไม่เกี่ยวข้องแต่รู้และอยากจะตอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ เออ เออมีตัวอย่างด้วย
ค่ะ
มีตัวอย่างง่ายๆด้วยวันนี้เช่นแบบ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ
ค่ะ
มีอิทธิพลสูงนะคะ
อ่า
ทุกคนเล่น Facebook ทุกคนแชร์ภาพกัน แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ข่าวที่มันมาทางโซเชียลมีเดียทั้ง Twitter ทั้ง
อืม
Facebook หรืออะไรก็ดี บางทีมันก็มีทั้งข่าวจริงข่าวลวง
ใช่ใช่ใช่
บางทีเช่นอย่างช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยค่ะพี่แอนเมื่อปีที่แล้วที่ฝนตกหนักๆแล้วก็บางพื้นที่น้ำท่วม
อืม
แล้วก็จะมีแชร์ภาพกันในอินเทอร์เน็ตอะว่า
อืม
พัทยาน้ำท่วมสูงปิดหลังคารถจำได้ใช่ไหมคะเราก็บอกเช็คข่าวกันใช่หรือเปล่าปรากฏว่า
อ่าใช่ใช่ อืม
มันคือภาพตั้งแต่ปี 54เนี่ยคือยกตัวอย่างนะคะนี่วันนี้ก็เลยอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการกลั่นกรองวิเคราะห์ข่าวหรือว่า
อ๋อ
เขาเรียกว่าใช่ข่าวจริงข่าวปล่อยข่าวลวงอย่างไรอะไรอย่างนี้
ข่าวจริงข่าวปล่อยข่าวลวง ค่ะ ก็กับต้องเรียกว่านักข่าวอาวุโสนะ
เรียกเขาอาวุโสเนี่ยเขาจะเคืองนะ
อาวุโสแน่นอนเพราะอายุน้อยกว่าพ่อพี่ไม่กี่ปีเอง
ไปกี่ปีเอง อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เดี๋ยวเขาไม่ยอมตอบคำถาม
เออเออเหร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 อ
โกรธนะเนี่ยเดี๋ยวแฟนคลับเขาโกรธนะเนี่ย
กอดกอดกอดฮ่าฮ่าเป็นพิธีกรสุดฮอตของเรานะคะคุณโสพลองค์การจากสภาท่าพระอาทิตย์จาก
ใช่ค่ะ
News Hour Weekday Weekend แล้วก็จาก
อืม
ข้อไข่ใส่ข่าวด้วยนี
ใช่ คิด่ถึงเนาะ
ฮะ
ตั้งแต่มีชุมนุมเนี่ยไม่ได้เจอพี่โสเลยอะเจอเฉพาะหน้าจอ
ค่ะ ใช่
แล้วก็อาละวาดหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่ใน Facebook ประจำเลยอะไม่ไล่หลังใจ นางซ้ำไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
วันนี้ก็เลยมีคำถามว่า เราจะเช็คข่าวอย่างที่น้องนุก ถามเนี่ยคือเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันข่าวจริงข่าวลวงข่าวปล่อย
ค่ะ
มีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวต้องฟังจากเนี่ยนักข่าวอาวุโสของเรา
ค่ะ
นะคะไปฟังกันเลยไหม
ค่ะ ฟังกันเลยค่ะ
คำถามแรกเลยเนาะ
คำถามแรกค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
เราดูความน่าเชื่อถือหนึ่งแหล่งข่าวก่อนนะครับว่าข่าวนั้นมาจากองค์กรไหน มาจากสำนักข่าวไหน แล้วก็ถ้ามีชื่อผู้สื่อข่าวด้วยก็จะดี แล้วจากนั้นก็เราจะดูว่าความเป็นไปได้ของข่าวนั้นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ไป cross check ไปสอบทานกับ หน่วยข่าวอื่น ซึ่งเราต้องมั่นใจเพราะว่าสมัยนี้มีการก๊อปปี้ข่าวกันเยอะใช่ไหมครับ ข่าวจากสำนักข่าวหนึ่งอาจจะถูกก๊อปปี้ไปอีกสำนักข่าวหนึ่ง แล้วก็เขียนใหม่ขึ้นมา บางทีก็ก๊อปกันดุนๆเลย ผิดก็ผิดหมด ถูกก็ถูกหมดก็มี ฉะนั้นก็ต้องระวังในการใช้ข่าวจากแหล่งต่างๆครับ
เป็นไงพี่โสพลตอบมีหลักการ
อ๋อ ใช่ใช
น่าเชื่อถือมากๆแต่พี่โสคะตอนนี้นะคะใครเอาข่าวมาลงเนี่ยใครเป็นผัวใครไปเป็นเมียใครใครไปอยู่กับใครที่เกาะนู่นเกาะนี้เนี่ยเขาไม่ลงชื่อเลยค่ะว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว
่ อ่า นั่นน่ะสิแล้วเนาะ
เขาลงชื่อแล้วเดี๋ยวอาจจะมีภัยมาถึงตัว
โอ้โอ้ใช่ใช
นะแต่ก็ที่พี่โสบอกก็ต้องเช็คนิดนึงว่าแหล่งข่าวได้มาจากไหนยังไง
่ อืม
ซึ่ง2-3 วันมาเนี่ยก็ที่มีข่าวว่าทรราชทักษิณ
อ
มาอ๋ยู่ที่เชียงใหม่ออคิดอะไรนั่นน่ะโรงแรมนั่นน่ะก็มีการตรวจสอบจากภาพเขาบอกว่าถ้าเป็นเชียงใหม่ออคิดอะไรที่เขาว่านะเป็นสไตล์ล้านนาพื้นเนี่ยไม่ใช่
อ เชียงใหม่แล้ว อืม อืม ค่ะ
นะเขาไปเช็คแล้วเขาบอกว่าเป็นที่สิงคโปร์
ค่ะ อ๋อเออ
ก็อย่างเงี้ยเราก็จะตื่นตูมกันว่า เขาก็หวังผลทางการเมืองไงเพราะฉะนั้นเวลาจะปล่อยอะไรจากเราไปเนี่ย
ค่ะ
หยุดนิดนึง
ค่ะ
ก็คิดนิดว่าแบบปล่อยไปแล้วมันจะมีผลอะไรใช่ไหมนุก
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าบางข่าวเนี่ยมันก็มีข่าวที่คนพร้อมจะเชื่อเหมือนกันนะคะคือ
ค่ะ เช่น
ไม่อยากคืออยากให้มันเป็นความจริงไม่อยากจะไปเช็คหรอกว่าจริงหรือลวงอยากให้มันเป็นความจริงเหลือเกินเช่น มีนางคนหนึ่งที่ไปสวดมนต์แล้วก็พอพระบอกให้ตั้งนะโมสามจบนางก็นะโมนะโมนะโมอะไรอย่างเงี้ยคือคนก็แบบเฮ้ยพร้อมจะเชื่อไม่ต้องเช็คหรอกฉันเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้จริงอะไรประมาณอย่างนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
มันคนเดียวกับ thank you three times ป่ะ
เออเออ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ
อ่า
ความรู้จากพี่โสพลนักข่าวอาวุโส
ค่ะ
นักวิเคราะห์คอลัมนิสต์ที่พวกเรารักกันมากเลยทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามนี่ตัวอย่างง่ายๆ
ใช่ อ่า
คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้คำตอบเรื่องอะไร
ค่ะ
เราก็จะสรรหาว่าใครสามารถตอบเรื่องนั้นได้
อืม
เราก็จะไปหาคำตอบมาให้เลยนะคะอีกหนึ่งคำถาม
อ่า ค่ะ
มีคนอยากจะทราบ คือเราเห็นพี่ชัดของเราเนี่ย คุณชัชวาลชาติสุทธิชัยเนี่ยนะคะ
ชาติสุทธิชัยค่ะ
ที่เป็นพิธีกรฝีปากกล้า เป็นนักไฮปาร์คปราศัยบนเวทีเนี่ยโอ้โหทุกคนต้องฟัง
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นคอลัมนิสต์ของเราด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ก็ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะน้อยคนที่รู้ว่าพี่ชัดเป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าป่า
ค่ะ
เคยหนีเข้าป่าไป
อ่ายุค 14 ตุลาใช่ค่ะ
ยุค 14 ตุลาเคยมีประสบการณ์ ในสถานการณ์การเมืองสังคมเศรษฐกิจในยุคนั้น
อืม
แล้วก็หนีเข้าป่าไป ก็เลยมีคนฝากคำถามมา บอกว่าอยากจะทราบว่า พี่ชัดเนี่ยคุณชัชวาลสมัยที่เข้าป่าไปต่อสู้ทางการเมือง อยากจะรู้ว่ามีใครบ้างที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
อืมประทับใจใครบ้างอย่างเงี้ยใช่ไหมนุก่
ในตอนนั้น ใช ใช่
แล้วก็พอยุคมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ใครบ้างที่พี่ชัดยังคิดถึงยังประทับใจเหรอ
และใครบ้างที่รู้สึกว่าผิดหวังเหลือเกิน
ผิดหวัง
น่าจะโดนไข้ป่าซาตานตายไปตั้งแต่ตอนอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไปหามาทีมงานไปหามา
อยากรู้ไม่รู้ว่าตรงใจพี่หรือเปล่านะ
อยากรู้
<laughs> เอาไปฟังพี่ชัดกันค่ะ
ถ้าใช้คำว่าคนในดวงใจเนี่ย ไม่มี เพราะว่าอะไรไหมมันเป็นเพื่อนกัน เสกสรรประเสริฐกุลจิรนันท์พิษปีชาจตุรนต์ฉายแสงพินิจจารุสมบัติและอีกมากมายหลายคน ก็คือเข้าไปพร้อมพูดง่ายคือไปเจอกันในป่า คุณเสกสรรนะเข้าก่อน คุณจตุรนต์เข้าหลังผมด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือคนเหล่านี้วันนี้เปลี่ยนไป มันมีคนเปลี่ยนไปคนที่เข้าป่าแล้วยังยืนหยัดอยู่กับประชาชนเนี่ยและยังร่วมต่อสู้วันนี้ยังเห็นเขาร่วมต่อสู้อยู่เลยนะก็มีหลายคนนะครับอย่างคุณธัญญาชุนชลธารเขาก็ยังต่อสู้อยู่คุณมาลีรัตน์แก้วกาก็ยังต่อสู้กันอยู่ มีคนที่เปลี่ยนไปแล้วเราควรจะผิดหวังอย่างยิ่งเพราะว่ามันเหมือนกับเขาโกหกเรา เมื่อก่อนเขามีอุดมการณ์นะเขาต่อสู้เพื่อประชาชนแต่วันนี้กลายเป็นไปอยู่กับคุณทักษิณเช่น ผมเหลือเชื่อมากๆว่าคุณเสกสรรประเสริฐกุลจะเปลี่ยนไป เหลือเชื่อมากๆว่าคนอย่างจตุรนต์ฉายแสงตอนอยู่ในป่าเนี่ยต้องถือว่าเป็นพวกซ้ายจัด แต่วันนี้กลับกลายเป็นคนที่ไปรับใช้ทุนนิยมสามาน นะหรือคนที่เข้าไปกับผมอีกคนนึงไปอยู่ไปเจอกันอยู่ในป่าคุณธีรยุทธบุญมี คุณธีรยุทธบุญมีเนี่ยจะถามว่ายังเป็นยังไงแกก็ยังเป็นใส่เสื้อกั๊กอยู่ แต่หลายครั้งของการวิจารณ์คุณธีรยุทธเนี่ยก็ถือว่าดีมาก แต่บางครั้งการวิจารณ์คุณธีรยุทธยังติดอยู่คือไม่กล้าที่จะวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาเพราะงั้นคนเข้าป่าคุณหลายคนนะที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งหมอพรหมินทร์ก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนไปอย่างชนิด มือเป็นตีนตีนเป็นมือเลยนะแต่ว่าผมขอบคุณนะคนที่เข้าป่าแล้วเสี่ยงชีวิตแล้ววันนี้ยังยืนหยัดอยู่กับประชาชนเยอะแยะเลย นะครับมากมายหลายคนเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ยังคงยืนอยู่กับประชาชน แล้วก็อยู่ในเมืองได้อย่างสง่างามก็ ฝากไปถึงเพื่อนๆทุกคนใครที่หลงผิดกลับมาใหม่ได้ใครที่ยังยืนหยัดอยู่ขอให้ยืนหยัดต่อไป
นี่
แหมเดาไม่ถูก
<laughs> จริงเหรอไม่ถูกจริงเหรอ
จริงพี่อะคิดถึงคนหนึ่งที่พี่ชัดเคยเล่าให้ฟัง
เหรอ
ไอ้คนคนนี้นะมันชอบมุดมุ้งเข้าไปหาใครบางคนแล้วโดนถีบตกเตียงตกแคร่
ค่ะ เหรอ เหรอคะ
จริงพี่ชัดเคยเล่า
เหรอ
แล้วมันเหวงมากระทั่งทุกวันนี้เลยอะ ตั้งแต่วันที่มันตกเตียงวันนั้นแหละพี่ว่ามันเสียสติเลยอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันก็โวงเวงโวงเวงมาตลอดเลยพี่ชัดน่าจะเล่าเรื่องนี้นะ
อ๋อ ค่ะ มีหน้าล่ะไม่เกี่ยวกับว่าภรรยาเขาใช่ไหม
น่าจะเกี่ยว
อ๋อน่าจะเกี่ยวด้วย
นะพี่
<laughs> ช่วยกันเหวงกันไปอะไรอย่างนั้น
น่ากลัวขนาดนั้นก็คงจะต้องอยากจะมุดมุ้งคนอื่นบ้างละ
อืม อ่ะส่วนอีกหนึ่งคำถามนะคะ
จ้ะ
เป็นอีกหนึ่งพิธีกรของ ASTV เราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
สภากาแฟ
อืม
สภากาแฟช่วงบ่ายๆนั่นก็คือพี่หมียุทธิยงนะคะ
ช่วงบ่ายๆ คือใครมาจัดแทนพี่หมีก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ
แล้วจะมีพิธีกรน้อยคนมากที่จะ ลักษณะอารมณ์ mood and tone จะเข้ากับกาน้ำและ
และเก้าอี้
และเก้าอี้
และแก้วน้ำ
และเก้าอี้และแก้วน้ำคือต้องมีกาน้ำรุ่นแบบรุ่นดั้งเดิมด้วยนะ
รุ่นพระเจ้าหาวยังทรงพระเยาว์อ่ะ
รุ่นอนุรักษ์นิยมอ่ะกาน้ำนั่งตั้งแล้วก็ต้องมีแก้วชาที่ต้องมีพวงด้วยต้องมีพวงด้วยอย่าเอาพวกแบบว่า
<laughs> ใช่ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
เครื่องชุดชาอังกฤษมา
เซรามิกอะไรเงี้ยไม่เอานะ
ไม่ได้นะชุดแก้วชาแล้วเก้าอี้กลมเก้าอี้กลมพังไปหลายตัวแล้วนะเพราะว่าตอนหลังเนี่ยน้องแจงกี้ไปจัดรายการด้วย
อ่า จริงเหรอ โอ้ย
น้องแจงกี้ไปจัดรายการด้วยขาหักไปหลายตัวแล้วไม่ได้เมาเรื่องจริงใช่ใช่แล้วคือเอกลักษณ์ของพี่หมีเนี่ย
จริงเหรอ ไม่มั้งมันคงใช้มานานอ่ะพี่ว่าก็
เอาเหรอคะไม่เกี่ยวกับน้องใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> แล้วเอกลักษณ์ของพี่หมีเนี่ยเขาจะชัดเจนใช่ไหมคะเพื่อ
อ่า เขาจะเข้าใจเรื่องเกษตรเรื่องชุมช่น
ใช
เรื่องที่เกี่ยวกับชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
ค่ะ
คือพี่เนี่ยทำงานกับพี่หมีมาจากช่องสาม
อืม
พี่หมีก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะ
อืม
จะเข้าอกเข้าใจชาวบ้านเข้าอกเข้าใจ เกษตรกร
ค่ะ
พอมาอยู่ที่นี่ ก็ยังมีรายการแบบนี้ให้พี่หมีทำอยู่นะ
ใช่
คนก็เลยสงสัยใช่ไหมนุก
ใช่ค่ะคนเลยสงสัยว่าเอ๊ะเห็นพี่หมีคือทำพูดคือเป็นตัวแทนที่เข้าใจและพูดและสื่อสารแทนเกษตรกรอยู่บ่อยๆเสมอๆและตลอดเวลานะคะคนก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะพี่หมีมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงสนใจเรื่องนี้แล้วก็
อืม อืมอืม ค่ะ อืม
ที่บ้านเนี่ยทำการเกษตรด้วยหรือเปล่า
เป็นเกษตรกรด้วยไหมทำไมถึงเข้าอกเข้าใจขนาดนี้ใช่ไหม
เป็นเกษตรกรด้วยหรือเปล่า ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังถ้าพี่หมีไม่ยอมเล่านะพี่จะเล่าให้ฟังว่าพี่หมีเป็นอะไรมาก่อน
เหรอคะไปฟังคำตอบของพี่หมีกันค่ะ
ค่ะ
ชีวิตของบ้านผมนะครับ ผมเติบโตใน สังคมภาคใต้นะครับ แม่เป็นเกษตรกรทำสวนยางอยู่ในภาคใต้นะครับฉะนั้นถามว่าทำไมถึงสนใจเกษตรกร ตั้งแต่จบมหาลัยมานะครับเราจบประวัติศาสตร์ มาเป็นผู้สื่อข่าวตั้งแต่จบมหาวิทยาลัยอยู่กับคุณสนธิ อยู่กับคุณคำนูนนะครับอยู่กับพี่รุ่งมณีสิ่งหนึ่งคือเราตั้งคำถามว่า ทำไมชาวไร่ถึงยากจน ทำไมชาวนาถึงลำบาก ทำไมปลูกมันสำปะหลังแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้ทำไมทำข้าวโพดแล้วถึงยากจนทำไมทำนาแล้วเนี่ยมีแต่หนี้กับสั่งทำนาปลังและสั่งกับหนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคำถามอยู่ในใจตลอดนะครับว่าทำไมเกษตรกรของประเทศนี้ถึงยากจน หนี้เพิ่มขึ้นทุกคนต้องใช้คำนี้ ยามฝนมาน้ำท่วมก็จน ยามแล้งความเสี่ยงเกิดขึ้นกับชีวิตเขาก็จน เกษตรกรเจอแบบนี้มาโดยตลอด สิ่งเหล่านี้เป็นการตั้งคำถามโดยตัวของเราเองนะครับในฐานะผู้สื่อข่าวเนี่ย เมื่อเราตั้งคำถามแบบนี้เราว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นล่ะ ทำข่าวมาเกือบ20 ปีแล้ว ก็ยังอยู่ในสภาพแบบนี้ สิ่งที่เราได้รับก็คือวันนี้เราต้องเผยแพร่แล้วนะครับหลังจากที่เราเจอคำตอบแล้วว่า ไม่มีหนทางอื่นนอกจากการพึ่งตนเอง การเดินตามศาสตร์ของพระราชาทำอยู่ก่อนทำอยู่ทำกินทำกินก่อน เหลือกินแจกเหลือแจกขาย ปัจจุบันกินก็ยังไม่มีกิน ค่าไฟต้องจ่ายค่าน้ำต้องจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์ของลูกค่าน้ำมันของลูกค่าไปโรงเรียนต้องจ่าย ชีวิตยังไม่พอกินในแต่ละวัน รายได้ที่ไหลเข้าบ้าน ทำงานได้มีรายได้500 บาท เลี้ยงลูก4 คนกินไป700 บาท800 บาทเฉพาะกิน กินยังไม่มีปัญญาในการทำกินแล้วถามว่าแล้วจะทำยังไงฉะนั้น ศาสตร์ของพระราชาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเท่านั้นครับที่จะผลักดันให้มันเป็นวาระแห่งชาติให้ได้ รัฐบาลไหนก็แล้วแต่หลังการปฏิรูปจะต้องเอาเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ทำทุกรัฐบาลทำทุกกระทรวง เพื่อที่จะให้ภาคชนบทนะครับ 80,000 หมู่บ้านเนี่ยขอเพียง1 ใน 4 1 ใน 4 ของหมู่บ้าน1 ใน 4 ของ 80,000 หมู่บ้าน ประเทศอยู่รอด ถ้านักการเมืองตั้งใจทำครับ
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
นี่ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพี่หมี
ใช่
คือคำถามก็คืออะไรนะ ถามว่า
ที่บ้านพี่หมีเนี่ยทำการเกษตรด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นว่าสนใจ
คำตอบก็คืออยู่ที่ประโยคแรกประโยคเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือคุณแม่ทำสวนยาง ที่เหลือเนี่ยมันเป็นความอัดอั้นตันใจ <laughs> จนโปรดิวเซอร์เดินเข้ามาต้องเปลี่ยนชื่อรายการแล้วล่ะ
ค่ะ
ถามอย่างตอบอย่าง
หรือต้องถามให้ตรงคำตอบ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องแล้วก็ให้ทุกคนพูดเลย แล้วเรามาใส่คำตอบไอ้คำถาม
คำถามไปเอง
แบบนี้ละ
นี่สงสัยจะติดเชื้อนายกมารักษาการนายกอ่ะดิฉันมาจากการเลือกตั้งค่ะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ค่ะดิฉันต้องอยู่เพื่อรักษาประชาธิปไตยค่ะ นี่
คือเมื่อกี้นะที่เมาส์พี่หมีว่ารู้ไหมว่าพี่หมีเคยทำอะไรมาก่อน
<laughs> เออ ค่ะ
พี่หมีเคยลงสมัครรับเลือกตั้งสสนะ
อ๋อเหรอ
ก่อนที่จะมาเป็นนักข่าวอ่ะ
เหรอคะ
เดี๋ยววันหลังต้องเชิญมาคุยเรื่องนี้หน่อยว่าอะไรเข้าสิงเหรอถึงไปสมัคร
อ๋อ อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวต้องไปโพสต์ใน
จริง
Facebook ในแฟนเพจแล้วล่ะ
ๆ
จะได้ให้ทีมงานเอาไปถาม
ว่า
ว่าจริงหรือเปล่าพี่หมีเคยไปสมัครสสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องไปถาม
ใช่จริงๆนะแล้วแพ้ที่หนึ่งอยู่ไม่เยอะอ่ะพี่ว่าเท่าที่พี่จำได้นะแล้วก็พูดถึงคุณแม่ที่ทำสวนยางที่นาบอนเนี่ย
เหรอคะ อ๋อ ค่ะ
คุณย่าตอนนี้อายุเยอะแล้วนะ
ค่ะ
แต่คุณย่ายังเดินทางไปหาลูกที่นิวยอร์กทุกปีปีละ 2-3 ครั้ง
อืม
เปรี้ยวซ่าใส่ผ้าถุงไปเดินในนิวยอร์ก
เหรอ
แรงไหมล่ะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจ
อ๋อ ค่ะ
เรื่องคุณแม่พี่หมีเนี่ยน่าสนใจมากเป็นคุณย่าที่แข็งแรงเดินทางคนเดียวไปหาลูกที่นิวยอร์กมาเป็น10 ปีแล้วเพราะพี่ชายพี่หมีเปิดร้านอาหารที่นิวยอร์กค่ะ
อืม อืม
แล้วโด่งดังมากนะครอบครัวนี้เขาไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะ
โอ้ยหลายเรื่องที่เราต้องทำความรู้จักกับคุณยุทธยงอีกสักนิดนึงนะ
ค่ะ
นอกจากเป็นเกษตรกรแล้วอะ <laughs> ยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะ
เห็นไหมว่ารายการนี้เรา Exclusive จริงๆ
ใช่
ข่าวสีบเรื่องของพิธีกรคนไหนคุณก็ถามมาได้อะไรอย่างนั้นจะตอบหรือเปล่าไม่รู้นะเออทีหลังเปลี่ยนชื่อรายการกันดีกว่า
อยากรู้อยากเห็น รายการ
<laughs> ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนึงเรื่องของเราค่ะ ASTV เพราะว่ามีหลายคนที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ
ASTV ถึงรับชมไม่ได้
อยู่ๆก็หายไปเกิดอะไรขึ้นโทรมาเลย
นั่นน่ะสิ เกิดอะไรขึ้นก็
กระหน่ำโทรกันมา
ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนดาวเทียมเปลี่ยนดาวเทียมใหม่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเทคนิคแล้วก็เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดแต่ว่าเราสองคนคงจะให้คำตอบที่กระจ่างชัดไม่ได้เราก็เลยจะไปถามท่านนายกมาให้
ค่ะ ค่ะ ท่านนายกเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
จังหวัดหาดใหญ่กับอำเภอหาดใหญ่ยังไม่รู้เนี่ยจะรู้เรื่องเทคนิคดาวเทียมเหรอนุก
อย่างน้อยเนี่ยเธอก็ต้องตอบเพื่อรักษาประชาธิปไตยอะค่ะไม่
ดิฉันมาจากการเลือกตั้ง
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นนายกสมาคมทีวีดาวเทียมแห่งประเทศไทยค่ะ
อ๋อเขายังชั่วไม่งั้นคนจะรีบเปลี่ยนช่องเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเรามีคำตอบให้นะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้ไปหาคำตอบจากดร.นิพนธ์กันเลยค่ะ
นี่การเปลี่ยนเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะต้องทำอะไรบ้าง ถ้าจานรุ่นใหม่เนี่ยนะพูดถึง IPM รุ่นใหม่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าเขาทำเสร็จนะช่องยังอยู่อย่างช่องเดิมเหมือนเดิมหมดนะครับ นี่ถ้าบางคนใช้จานอื่นนะครับแล้วก็พอถึงเวลาแล้วมันเพี้ยนไปเนี่ย ก็ปิดแล้วเปิด แค่นี้พอละ ปิดแล้วเปิดพอปิดแล้วเปิดมันก็จะเรียงให้ เว้นแต่พวกที่ใช้จานรุ่นเก่าจริงๆเนี่ยนะพวกพันธมิตรรุ่นเดิมๆที่ใช้จาน เอเอสทีวี เนี่ยนะครับก็พอปิดแล้วเปิดเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับอันนี้เนี่ย เราจะมีบอกว่าต้องตั้งอย่างไร
เลือก Satellite ไปที่ SES 895E Frequency ไปที่ 11038 MHz Symbol Rate ไปที่ 40,000 Polarization ไปที่ Vertical เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถติดตามรับชมรายการที่ท่านชื่นชอบ ได้ทาง เอเอสทีวี ทีวีของประชาชน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 629 1233 และ 02 877 8084
ถามว่าทำไมจะต้องเปลี่ยน เราเปลี่ยนทั้งหมดครับไม่ใช่เฉพาะเราเปลี่ยน ทั้งเซตเลยนะครับเพราะว่าดาวเทียมดวงเดิมเนี่ยเราจะไม่ใช้แล้วครับ
อืม
ช่วงที่เปลี่ยนดาวเทียมนะพี่ได้รับโทรศัพท์เยอะมากตอนเช้าโทรมาโวยวายใหญ่ทำไมอะคุณแอนทำไมดูไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ
พี่คะเอาอย่างนี้นะคะพี่ลองปิด สวิตช์คือถอดปลั๊กเลยนะแล้วก็เข้าไปใหม่เปิดใหม่ลองดูอ๋อได้แล้วค่ะ คือเป็นอย่างเงี้ยหลายรายจะตื่นตระหนกก่อนว่าเอสวีเป็นอะไรเหรอเป็นอะไรเหรอ
อื ม เป็นห่วงเราเนาะเป็นห่วงเราใช่ค่ะแต่ว่าที่เปลี่ยนสัญญาณเนี่ยเฉพาะในประเทศไทยนะคะที่อเมริกาก็ยังใช้ดาวเทียมดวงเดิม
เป็นห่วงเราใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ตรงเดิมใช่ไหม
ดวงเดิมระบบเดิมที่เดิมค่ะ
เรื่องเทคนิคพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่จังหวัดหาดใหญ่เนี่ยพี่จะพอรู้เรื่องมากกว่า
<laughs>
<laughs> กับประเทศซิดนีย์พี่รู้นะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของสุขภาพบ้าง
อืม
เอาเป็นว่าเราสัญญาคุณผู้ชมไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะว่าทุกๆวันเสาร์เนี่ยช่วงท้ายรายการเราจะมีคำตอบจากอาจารย์ปานเทพเรื่องสุขภาพแล้วกัน
ค่ะ ดีดีจังเลยเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวว่า
เนาะ ค่ะ
พบคือทางสาธารณสุขเขาไปตรวจไปสุ่มตรวจอาหารตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พบว่าพืชผักหรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
ใช้ฟอร์มาลีนในการถนอมอาหารคือให้มันคงสภาพความสืดอยู่แล้วฟอร์มาลีนอ่ะคือพูดง่ายๆคือเอาไว้ดองศพแช่ศพไว้ไม่ให้ศพเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอา
อ มอืม ใช่ ใช่
มาถนอมอาหารเราจะ เฮ้ยทำไมเราต้องอยู่ท่ามกลางสารเคมีขนาดนี้เลยเหรอนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ต้องมาใส่ใจกับเรื่องของสุขภาพ
ถ้าเอาเรื่องแบบติดตลกนะตลกร้ายนะเขาบอกว่าต้องกินฟอร์มาลีนเยอะๆช่วงเนี้ยจะได้เป็นผีดิบไปสู้กับพวกคาราลาส
อือฮึ ค่ะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เออเออ
<laughs> แต่ไม่ดีมั้งคะคือต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึงคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์ปานเทพเนี่ยจบวิศวะมาไม่ใช่เหรอ
ค่ะ อืม
จบบริหารมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ ค่ะ
แล้วมาทำงานการเมือง
ค่ะ
อยู่ๆพลิกผันเนี่ยมาดูแลเรื่องสุขภาพศึกษาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
เอาเวลาที่ไหนอะ
อือฮึ
นอกจากจะเขียนบทความแล้วนะทำเรื่องน้ำมันมะพร้าวทำเรื่องล้างพิษตับเรื่องน้ำด่างแล้วเนี่ย นอนวันละกี่ชั่วโมง
ค่ะ
อะไรทำนองเนี้ยนะ
ใช่
จริงๆพี่ก็ลืมถามอาจารย์ปานเทพเหมือนกันนะเวลาเจอหน้าเนี่ยก็จะถามแต่เรื่องสุขภาพเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ลืมถามว่าได้นอนบ้างไหมคะอาจารย์เนาะ
แล้วบางทีนะเช้าเช้าเนี่ย6
อืม
โมงปุ๊บบางทีไอรายการยามเช้าตอนเช้าเนี่ยก็จะโทรไปปลุกละอาจารย์ช่วยวิเคราะห์การเมืองเรื่องนี้ให้หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า รู้ละพวกเนี้ยรบกวน
เออแล้วบางทีตอนดึกๆใช่ไหมคะที่เรามี
อืมอืม วิเคราะห์สถานการณ์
วิเคราะห์สถานการณ์เลิกกัน4 ทุ่ม5 ทุ่มนะคะอาจารย์ก็จะยังอยู่นะคะเช้าก็ตื่นเช้าแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปศึกษาหาความรู้และข้อมูลเรื่องสุขภาพเรื่องดีๆแบบนี้มาให้พวกเรานะ
อืม ใช่ อืม แต่ต้องไปฟังคำตอบนะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับก็คือผมทำเรื่องสุขภาพในฐานะสื่อมวลชนนะครับ เรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องแรกนะครับ ผมศึกษาเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่จบการศึกษามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของพระวิหาร เรื่องปราสาทพระวิหารนะครับ เรื่องพลังงาน เรื่องน้ำมันนะครับ เรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคม สุขภาพเป็นเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งที่ผม ทำในฐานะสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ทุกอาทิตย์ผมจะมีบทความประจำใน สุดสัปดาห์ของ AST ผู้จัดการนะครับ ก็จะเขียนบทวิเคราะห์เรื่องสุขภาพทำให้ต้องค้นก่อนที่จะเขียนนะครับ ก็เลยทำให้สะสมข้อมูลมาเรื่อยๆในเรื่องของสุขภาพ สัปดาห์หนึ่งก็ผมจะมีวันที่นอนน้อยบ้างนะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยก็เลย 6 ชั่วโมงขึ้นไปทั้งสิ้นนะครับ นอนดึกก็ตื่นสายหน่อย แต่ว่าพยายามนอนให้เต็มที่ครับ
นี่แสดงว่าอายุยังไม่เยอะเพราะยังนอนน้อยได้อยู่
ค่ะ
<laughs> คือ เอ๊ะหรือคนอายุเยอะนอนน้อย
เอ๊ะแต่ก็ได้ข่าวว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะเห็นว่าคนอายุมากก็จะแบบ
จะนอนน้อยตื่นตีสามตีสี่อย่างนี้ใช่ไหม
จะนอนน้อยใช่จะตื่นเช้าจะบางทีจะนอนไม่หลับจะนอน
อันนี้พี่ไม่ได้มุกนะพี่ก็จะว่าคนหนุ่มสาวน่าจะยังนอนน้อยได้แต่ไม่คุณพ่อคุณแม่พี่เริ่มอายุเยอะนอนน้อยลง
อือฮึ
แต่ไม่ได้หมายถึงอาจารย์อายุเยอะนะเพราะหน้าเด้งตลอด
นี่เดี๋ยวนี้หน้าใสกิ้งเลย
ให้ ไม่อยากจะบอกนะ
ค่ะ
ว่าเดินด้วยกันเนี่ยนะ มีคนทักว่าเป็นพี่สาวอาจารย์ปานเทพเหรอคะ ไม่เกรงใจนี่โกรธเลยนะ <laughs> โกรธนะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยธรรมชาติบำบัดนะแล้วหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพเราบอกว่าเฮ้ยเรารักตัวเองรักตัวเองแต่เราไม่เคยหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองเลยไม่เคยที่จะเลือกคัดกรองสิ่งดีๆให้กับตัวเองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ใช่ใช่ อืม อืม ใช่
อย่างที่อาจารย์ปานเทพพูดมาเสมอว่าเฮ้ยเราต้องมาปฏิรูปสุขภาพกันด้วยอืม
ใช่ ก็อาจารย์ปานเทพจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากเมื่อลูกสาวพี่ป่วยนะทุกครั้งเลยนุก
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งดึกดื่นเที่ยงคืนเนี่ยถ้าไข้ไม่ลดเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยจะโทรไปอาจารย์ทำไงดีพี่ปานเทพทำไงดีอาจารย์ปานเทพว่าทำไอ้นั่นหรือยังทำไอ้นี่หรือยังดื่มฉี่หรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อื
จะคอยแล้วก็แต่เช้าเลยจะโทรมาไข้ลดหรือยังแอนไข้ลดหรือยัง
ม ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็ลูกสาวเรโปรดิวเซอร์
ค่ะ
ก็มีอาจารย์ปานเทพเป็นหมอประจำบ้าน
อ๋อเหรอ
ใช่ยี่หวาไม่สบายก็อาจารย์ปานเทพก็แนะนำ
อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ
เนาะ ก็อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะคะแข็งแรงจะได้อยู่ดูแลลูกหลานของน้องๆเนาะ
เอ๊ะ อาจารย์บอกว่าอาจารย์คงคิดว่าเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรับผิดชอบชีวิตพวกเราด้วยนะ
นั่นน่ะสินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะถ้าใครมีคำถามที่ต้องการคำตอบนะคะก็ส่งมาได้ที่รายการของเราถามคำตอบคำนะคะไม่ว่าจะเป็นทางจดหมายก็ส่งมาที่สถานีโทรทัศน์
มาขนาดนี้แล้ว ค่ะ ค่ะ
เอเอสทีวี อาคารบ้านเจ้าพระยาถนนพระอาทิตย์นะคะแล้วก็รวมไปถึงในแฟนเพจ Facebook ของเราถามคำตอบคำหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ค่ะถามคำตอบคำ
ค่ะ
@gmail.com
อ่า
ทุกคำถามเราจะไปหาคำตอบมาให้
ค่ะ
สังคมเศรษฐกิจการเมือง
เรื่องส่วนตัวเรื่อง
เรื่องส่วนตัวเรื่องพิธีกร
นินทากันบ้างอะไรบ้าง
เรื่องคนอื่น
<laughs> ข่าวปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องคนอื่นเราก็จะไปหามาให้ถ้าคุณถามมาเราจะตอบให้นะคะ
ยกเว้นเรื่องเราสองคนนะ
อืม
<laughs> ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเสาร์ทุกๆบ่าย
ค่ะ
3 โมงไปจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะพบกันแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเต็มเปี่ยมด้วยเนื้อหาสาระ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ลากัน
แอนกับนุกลาไปก่อนค่ะ
ค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ